สวัสดีค่ะ ฝ้าย Choncha อินทรโชตินะคะ ครั้งนี้ค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้กำกับหนังสั้นค่ะ โดยหนังสั้นเรื่องนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าชฎานั่นเองค่ะ ที่เห็นใส่อยู่บนนี้นะคะ ชฎานี้เป็นหัวใจหลักสำคัญเลย เอ๊ะ จะสำคัญยังไง ต้องติดตามดูกันละกันนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าหนังสั้นเรื่องนี้ถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน แต่เนื้อหาจะเป็นยังไง ไม่บอกค่ะ ต้องไปดูกันเองในหนังสั้นเรื่องชฎาเรื่องนี้นะคะ พวกเราทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่นะคะอ่ะเอาเป็นว่าก็อยากจะฝากหนังสั้นเรื่องชฎาเรื่องนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำหนังสั้นครั้งต่อๆไปด้วยละกันนะคะ แชร์กันเยอะๆ บอกต่อกันเยอะๆละกันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะหนังสั้นเรื่องชฎาค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะลูกๆ เป็นวันดีที่แม่จะมอบสิ่งที่แม่รักที่สุด และหวงแหนที่สุดในชีวิตให้กับศิษย์รักของแม่ นั่นก็คือชฎายอดนี้
อีบัว มึงอะได้ชฎาจากแม่แน่ เพราะมึงอะเป็นลูกแม่
แน่นอน
แต่แม่จะมอบให้กับศิษย์รักเพียงผู้เดียวเท่านั้น และผู้ที่ได้รับไว้ ขอให้เก็บรักษาดูแลชฎายอดนี้อย่างดีที่สุด แม่จะมอบชฎานี้ให้กับ ดาวลูก เก็บรักษาให้ดีเท่าชีวิตนะลูก
อ้าวบัวทำอะไรอะ
อีดาว
อะไรพี่เทิด
อีบัว มึงไปเดี๋ยวกูจัดการเอง อีดาว
โอ๊ยพี่เทิด
มึงพิเศษมาจากไหนฮะ ถึงได้ชฎาจากแม่ไปฮะ
เอาก็แม่ให้ฉันเองอะ
กูไม่อยู่มันแล้ว อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรดีขึ้น กูไม่อยู่บ้านหลังเนี้ย กูระเบื่อบ้านหลังนี้ กูไปอยู่ที่อื่นอ่ะ มันน่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ นี่หลบไป
เอ้า จะไปไหนอะพี่เทิด พี่เทิด พี่เทิด
จำไว้นะลูกทับทิม การที่จะรำให้สวยหนูจะต้องนั่งให้อกตั้งหลังตรงนะลูก เตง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  วันนี้ทำไมบ้านเงียบจังอะลูก
ก็ เมื่อเย็นนี้ฉัน เห็นพี่เทิดนะจ๊ะเก็บข้าวของออกไปไหนก็ไม่รู้จ้ะแม่
อืมอีนางเทิดนี่นะจริงๆเลยบ้านช่องไม่เคยจะอยู่ออกไปหาผู้ชายอีกสิท่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แม่คะคือว่า
มีอะไร
ทางนี้ ดาว
ดาว
ทับทิม ทับทิม
บัวเป็นอะไรบัว บัว บัวเป็นอะไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บัว บัวเป็นไงมั่งวันนี้จะไปรำอ่ะตื่นเต้นไหม
อ่ะ แต่งหน้าแต่งตาให้เร็วๆนะลูก เดี๋ยวเราจะไปรำกันไม่ทัน
ได้จ้ะแม่ครู
เออ ทับทิม แม่ฝากดูรัดเครื่องให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
จ๋า ได้จ้ะแม่ บัว บัว เป็นอะไรอ่ะเหม่อลอยจังเลย
ไม่มีอะไรหรอก
นี่มันชฎาของ
อย่าพูดมาก ฉันไม่อยากเป็นเหมือนนางดาว